สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุทุกคนนะคะ หลังจากที่ห่างหายไปหลายมือสองสามมือพี่น้องยากแห้งพี่น้องเอ้ยนะคะ อยู่กับช่องช่างแต่งหน้าแสงทองฟินแลนด์เช่นเดิมเช่นเคย กับแม่ป่อนะคะ เพิ่มเติมคือแม่ซีรีส์นะคะ
สวัสดีค่ะ
กินข้าวเขาก็แล้วพี่น้อง กินข้าวเขาก็แล้ววังหันเนี่ยนะครับ เพราะว่าวันนี้เรามีภารกิจเนาะเรามีภารกิจจะไปเอาชุดการแสดงพี่น้อง เพราะว่ารอบนี้โชว์ยิ่งใหญ่หมดแล้ว
โชว์ยิ่งใหญ่นะคะ ก็คือจะบอกว่าในทุกรอบทุกโชว์เนี่ยเพิ่นจะคิดโชว์ใหม่ทุกรอบเลยนะคะ
ทุกรอบ
ยิ่งรอบนี้เนี่ยโชว์ใหญ่3โชว์นี่คือจะบอกว่าชุดนี้ก็ใหม่นะคะ แปลกใหม่แน่นอนนะคะ
ชุดแปลกใหม่พี่น้องมันก็เลยนอกเหนือจากที่เฮามีอยู่นะคะ ก็เลยต้องไปเช่าที่ใกล้ๆเนี่ยแหละครับพี่น้องเดี๋ยวจะไปเอาชุด เพราะว่าวันนี้เรามีซ้อมใหญ่นะแม่เนาะเรามีซ้อมใหญ่แล้วก็ใส่ดนตรีนะคะ
ค่ะ
เราจะก็เลยต้องชุดเตรียมพร้อมนะคะ แล้วก็เอามาใส่ซ้อมด้วย
ใส่ซ้อมด้วยค่ะ
ใช่ <coughs> วันนี้เราก็จะไปเอาชุดนะคะ กับแม่ซีรีส์เพราะว่าทำไมแม่ซีรีส์ต้องไปด้วยนะคะ ทุกคนอยากรู้เหตุผลไหม
เพราะ เหตุผลคือแม่ตัวใหญ่นะคะ แม่ตัวใหญ่ที่สุดนะคะ เป็นสาวร่างใหญ่นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วจะต้องไปลองด้วยตัวเองนะคะต้องไปลองด้วยตัวเอง
ไปลองด้วยตัวเองนะครับ
เพราะฉะนั้นแล้วก็เลยว่าแม่ก็ต้องไปกับแม่ปอนะคะ
เพราะว่าแม่ซีรีส์เป็นนักแสดงที่แต่งผู้หญิงแต่ว่าไซส์ใหญ่สุดนะพี่น้อง ไซส์ใหญ่สุดแล้วก็ต้องไปลองด้วยตัวเองนะคะ ถ้าแม่ซีรีส์ใส่ได้ทุกคนก็ใส่ได้นะพี่น้องก็เลยจะเอาแม่ซีรีส์ไปนั่งแล้วไปดูช่วยกันนะคะ วันนี้ก็จะเดินทางแล้วเมื่อกี้กินข้าวเสร็จแล้วนะคะ กินข้าวเช้าได้พี่น้องว่าเป็นกินข้าวเที่ยงแต่ว่าตอนนี้เป็นเที่ยงแล้วบ่ายละนะคะ
แม่กิน กินรวมกันค่ะ
ใช่นะคะ เดี๋ยวเราจะเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเดินทางกันเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูชุดว่าจะสวยขนาดไหนนะคะ ถึงแล้วค่ะทุกคนค่ะฮอดแล้วพี่น้องถึงร้านน้องแล้วนะคะ ก็อยู่ใกล้เคียงกันนี่แหละนะคะ ก็วันนี้มาเอาชุดนะคะ วันนี้มากับแม่ซีรีส์แม่ซีรีส์ต้องมาด้วยเพราะต้องลองชุดเองเลยนะคะ
ต้องลองด้วยตัวเองค่ะ
ต้องลองด้วยตัวเองค่ะพี่น้องมื้อนี้สิเป็นจังไหนแล้วก็วังจะใหญ่ขนาดไหนชุดจะเยอะขนาดไหน เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะคะโอเคถึงแล้วนี่นะคะก็เป็นน้องของแม่ปอเองรู้จักกันสนิทกันนะคะ น้องเอ็กซ์นะคะเป็นเจ้าของร้านเดี๋ยว
ไปข้างในเลยครับ ยังเอกมา
น้องจะพาเข้าไปดูชุดด้านในว่ามีเยอะมากขนาดไหนนะคะ คือปกติน้องก็เป็นแดนเซอร์ด้วยนะคะ นี่พี่น้องอุ้ยหลายแห้งอุ้ยมีแต่ชุดสวยๆอันนี้สวัสดีค่ะนะคะ
การลบๆนิดนึง
อันนี้ ก็จะรกๆนิดนึงเพราะว่าร้านชุดเนาะพี่น้องเนาะเป็นชุดการแสดงพี่น้องชุดการแสดงอุ้ยสะดุดตาชุดนี้มากเลยแม่ สีเหลืองนี่
ใช่ไหมคะ มีแต่ชุดสวยๆ
แม่เล็งชุดไหนไว้ไหม
ค่ะ คือมันเยอะมากเลยนะคะ
เยอะมากค่ะทุกคนได้มองแล้วพี่น้องเดี๋ยวเขามีโชว์หลายๆโชว์ห้องกับเบิ้งที่เรา
เราก็จะ
ใช้บริการที่นี่เลย
ใช้บริการเลยนะคะ
นะคะ เพราะว่าแรกๆก็จะเห็นเราลำเนาะก็จะมีชุดลำพวกเรามีชุดลำแล้วนะคะอุ้ยสวยมากชุดนี้สวยมาก อันนี้สวยมากเลยแม่
นะคะ
นะคะ ชุดอะไรนะ อันนี้ก็จะเป็นพวกกระโปรง กระโปรงนะคะ เดี๋ยวจะว่ามาไม่ถึงที่พี่น้อง อุ้ยท่านนี่เป็นชุดราตรีพี่น้อง
ชุดพวก
นั่นเป็นชุดราตรี
เดินขบวนแฟนซี
เดินขบวนราตรีแฟนซีพี่น้อง อุ้ยมีชุดหลากหลายมากเลยนะคะ ชุดการแสดงชุดแดนเซอร์นะคะ คุณพี่น้องเนี่ยก็เป็นพวกใส่หัวนะคะ
อันนี้เป็นชุดแบบออกไทยๆนะคะ
นะโอ้ยชุดไทยๆผ้าไทย อันนี้ก็เป็นชุด ตะกรานตามากพี่น้อง แต่ว่าแม่ปอ
อันนี้เป็นชุดนักร้องพี่ปอฝั่งนี้
อันนี้ โอ้ยนี่เป็นชุดนักร้อง แม่สวยงาม อุ้ยเบิ่งแต่คนก็อลังการ
อันนี้สงสัยจะตัดเพิ่งเสร็จใช่ไหมคะนี่
ใช่ครับยังไม่ได้ใส่
หรอ
ที่จริงขนมันจะ ตั้งขึ้นข้างบนแต่ว่าอันนี้เอาลงมาเฉย
อุ้ยเดี๋ยวต้องหาชุดให้คุณแม่ใส่สักชุดแล้วล่ะทั้งนั้นเนาะ
ใช่
เนาะ นะคะ โอเค เดี๋ยวแม่ น้องเอฟพี่ปอสะดุดตาชุดนี้น่ะ ให้เป็นคอนเทนต์แบบว่าลองให้คุณแม่ซีรีส์ได้ไหม
ๆได้ครับ
ได้เนาะเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะว่าคุณแม่ซีรีส์จะสวยขนาดไหนนะคะ ไม่ก็ใส่เป็นชุดเลยอุ้ยพี่น้องนี่ล่ะสวยมาก
นี่นะคะ อันนี้เป็น
แต่ก่อน
ข้างหลังคือเป็นไซส์แบบไซส์ S นะคะ
ไซส์ S
อันนี้จะลองให้ดูเฉยๆอันนี้คือวัดหุ่นแดนเซอร์
เพราะว่าหุ่นแดนเซอร์เขาต้องแบบเล็กๆใช่ไหมแม่
แต่ว่าอันนี้เป็นแม่แดนเซอร์นะคะ ก็จะใส่ไม่
เกาะได้
เกาะได้เฉยๆนะคะ
เออเกาะได้เออเกาะก็พอ
เกาะไว้ก่อน
อ๋อมี accessory ด้วย
นะคะ เอเซอรี่นะคะ
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ
มี accessory ด้วยนะคะ อุ้ยชุดสวยมากเลยค่ะทุกคนดูรายละเอียดนะคะ ดูรายละเอียดเลย อุ้ยงาม วันนี้ต้องได้ชุดไปให้คุณแม่สักชุดหนึ่งนะคะ อันนี้นางแบบของเราเพราะแม่คิงก็จะเป็นแดนเซอร์ เป็นทีม costume ของเรานะคะ ตอนนี้ก็จะใส่ accessory นึกว่ามีแต่ชุดแค่นี้พี่น้องบอแมน
เยอะมากนะคะ
อุ้ย มันเป็นหรอ มัน นี่คือ accessory ที่ต้องใส่กับชุดพี่น้อง อ๋อโหย แม่อลังการมาก
นี่นะคะ
อุ้ยเลิศมากแม่หมุนหน่อยหมุนหน่อย หมุนหันหลังหมุน เอออุ้ยด้านหลังก็สวยแม่ด้านหลังสวยกว่าด้านหน้ามากเลย เออแม่หน้าแม่ไม่ต้องโชว์ อ๋อเป๊ะปังมากเลยค่ะ
ได้ไหมคะ
ชุดนี้ อันนี้เป็นกระบะแค่นี้ใช่ไหมน้องเอกแล้วก็จะมีหัวอีกใช่ไหม
ใช่ครับ แล้วก็มีหมวกเดี๋ยวเอาหมวก
มันมีหัว
รอหัวแป๊บนึงนะคะ
เอาล้อหัวแป๊บนึงจะได้เต็มชุดเนาะเพื่อเราจะได้เห็นโชว์ดีๆ ชุดสวยๆแบบนี้นะคะ พี่น้องอุ้ยงามแห้ง
สิไปเบิ่งอยู่ในคลิปเอาดอกพี่น้องค่ะ
มั่นใจไหมแม่ชุดนี้
มั่นใจมากค่ะ
โอ้ย ได้ใส่ชุดงามๆหรอจนสะดีดสะดิ่งเนาะแม่ซีรีเนาะ
นะคะ อันนี้เพื่อแฟนคลับเพื่อ FC นะคะ
อ๋อมีหมวกด้วยโอ้เลิศ
ก็จะประมาณนี้
อ่ะไม่มีผมก็ใส่ได้นะคะ เต็มชุดแล้ว โอ้ยแม่ ปังมากได้มากเลย อุ้ยเลิศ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 อ่ะ step หนึ่งเบาๆตรงหัวจะหลุดเหรอ
ไม่ได้ค่ะ
นะคะเลยโอเคนะคะนี่ก็เป็นแบบชุดสวยงามจากร้านของน้องแม่ปอเอง
present นะคะ present เลย
ใช่เดี๋ยวเราก็จะได้ใช้บริการบ่อยๆเพราะว่าที่บ้านเรามีแต่ชุดลำเนาะแล้วก็ชุดแดนเซอร์เยอะๆแบบนี้เราไม่มีนะคะวันนี้ก็มาเอาชุดแต่ว่า
ค่ะ
โชว์นี้จะไม่ใส่ชุดนี้นะมันจะอีกชุดหนึ่งแต่ว่าเรายังไม่ให้ดูนะคะจะดูอีกเป็นอีกชุดหนึ่งนะคะโอเคค่ะพี่น้อง
ใช่ค่ะ
พี่น้องไปเห็นชุดข้างใน งามงามก็เลยอยากลองอยากใส่ขึ้นมาขี้ <laughs> อุ้ยงามแห้งพี่น้อง
นะคะ
อยากเป็น แบบ อยากเป็นดาว
ดูรายละเอียดชุดนะคะ
สวยมากเลยครับทุกคน แม่คิงจะสวยคนเดียวบ่ได้เด้
อันนี้กำลังก็คือชุดยังไม่เสร็จเลยนะคะ
ใช่ข้างหลังยังไม่ได้ถอด
แต่สะดุดตาแม่ปอนะคะ
อันนี้คือเป็นขนเราสามารถถอดตรงนี้ได้นะคะ
ถอดซักได้
ถอดซักได้นะคะ
ประมาณนี้
ประมาณนี้ครับสวยนะคะ
สวยค่ะ
นี่ไปฟังอลังการมากเลยนะคะน้องร้านของน้องพี่ปอเองน้องแม่ปอเองนะคะ
นี่
นะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเราลองชุดเสร็จแล้วเราเก็บชุดเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเดินทางกลับพี่น้องว่าตอนเย็นเรามีซ้อมโชว์ใหญ่แล้วแม่เนาะซ้อมโชว์ใหญ่นะคะกับดนตรีนะคะโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันค่ะ โอเคค่ะตอนนี้เท่ากับเสร็จแล้วมันมาแม่
เสร็จสิ้นภารกิจ
เสร็จสิ้นภารกิจเรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้เราก็มาเอาชุดกับน้องนะคะเป็นน้องรู้จักกันแล้วก็สนิทกันกับแม่ปอเนี่ยพี่น้องเครือข่ายนี่มันหลายแห่งพี่น้องเครือข่ายแม่ปอแบบว่าเป็นแต่งหน้าเป็นชุดอะไรอย่างเงี้ยเครือข่ายเราหยิบยื่นกันได้ใช่ไหมพี่น้องก็เลยมาเอากับน้องนะคะก็อยู่เขตใกล้ๆกันนี่พี่น้องบ่ได้ไปยังไกลนะคะวันนี้ก็เห็นแม่ซีรีส์สวยป่ะพี่น้อง
อุ้ยล่องสุดแบบล่องไปกับแบบว่าแบบคือชุดปังมากนะคะชุดปังมากนะคะชุดที่ร้านเพิ่นตัดมาแบบเพิ่งใช้ได้แบบครั้งเดียวอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็เก็บเพราะว่ามันก็ติดโควิดก่อนนะคะ
ติดโควิดเนาะพี่น้องเนาะนะครับพี่น้องมีแต่ชุดงามๆแม่คิงเห็นนะแม่ซีรีเห็นแบบอุ้ยอยากใส่ทุกชุดพี่น้องแม่ปอการได้ลองนะคะ
ใช่
อ๋อโอเคสเปรย์แอลกอฮอล์ลืมสเปรย์แอลกอฮอล์ นะคะ ได้ร่องชุดกันเรียบร้อยเห็นแม่ซีรีร่องแล้วแม่ปอเห็นชุด หัวเขาตัดแล้วแล้วแม่เนาะสวยแม่ปอก็เลยล่องเลยค่ะเมื่อกี้ล่องแล้วอยากสวยขึ้นกันอยากสวยขึ้นแม่ซีรีส์นะคะวันนี้ก็เสร็จภารกิจเรียบร้อยแล้วเราก็จะได้เดินทางกลับนะคะก็ไม่ไกลเดี๋ยวเราจะไปซ้อมโชว์ต่อนะคะพี่น้อง
ที่บ้านพักนะคะ
ยัง ที่บ้านพักยังไงก็ช่วยเป็นกำลังใจให้โชว์พวกเราด้วยเป็นกำลังใจให้แสงทองฟินแลนด์แล้วก็บอสทั้งสองบอสบิ๊กบอสแพรของเราด้วยนะคะ พี่น้องโอเคเดี๋ยวเดินทางกลับก่อนยังไงก็ช่วยเข้าไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แม่ปอด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมฝากช่องแม่ซีรีส์ Channel ด้วยนะคะเป็นช่องของแม่ซีรีส์นะคะช่วยเข้าไปติดตามกดไลค์กดแชร์เหมือนกันนะคะยังไงวันนี้เราเดินทางกลับก่อนนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย